เรียนพันดอนวิทยานั้นสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลอปทคัพระดับประเทศมาครองได้เมื่อปีที่แล้วนะคะ มีนักฟุตบอลหนึ่งคนค่ะที่หลายคนนั้นจับตามองเลยหนึ่งในนั้นก็คือโจ๊กเกอร์ศรัณยู
นี่มันคือทางที่กูเดินขึ้นไปโชว์พวกมึงไม่จริงกูนั้นไล่กลับไปโฮ
พลังวันนะคะเด็กหนุ่มลูกครึ่งไทยเซเนกัลที่มีเป้าหมายชีวิตที่น่าสนใจนะคะในการตามหาคุณพ่อผ่านการเล่นฟุตบอลค่ะ
นี่มันคือเส้นทางที่กูนั้นเดินขึ้นไปโชว์พวกมึงไม่จริงกูนั้นไล่กลับไปโฮมกูนั้นเดินทางมาแต่เล็กกันจนโตว่าชีวิตตอนนี้กูยังคงไปกันในโซนวอและมึงคงไม่รู้ว่าเส้นทางที่กูเดินไปกูยังทำฝันให้ทุกคนว่ากูมาไกลพวกมึง Play me Real one talk shit แต่กูก็ไม่เคยสนและพวกมึงนั้นไม่ใจก็เพราะว่ากู real on the top อยู่ใน Blockอยู่ในคอนโด for real ในเกมที่กูยังคงไปกับจีพวกกูไม่อยู่กับที่บางทีกูไม่คนดีเพราะว่าพวกมึง wanna be ตอนนี้กูไปกับพี่นี่มันคือเส้นทางที่กูนั้นเดินขึ้นไปโชว์พวกมึงไม่จริงกูนั้นไล่กลับไปโฮมกูนั้นเดินทางมาแต่เล็กกันจนโตว่าชีวิตตอนนี้กูยังคงไปกันในโซนเรามีฝันกันทุกคนต้องเดินทางในของตนถึงอาจเจ็บเราต้องทนการเดินทางไม่ใช่โจรมีบางทีที่กูซนนี่แหละชีวิตของคนและการเดินทางไม่มีวกวนเลี้ยวจริง for real DMT no one เลี้ยวจริง for real DMT no one one on the one พวกกูยังคงต้องไปไอ้ที่พวกที่ไม่จริงกูนั้นไล่มันกลับไปเพราะชีวิตตอนนี้กูไม่เคยคิดจะคอยไกลกูยังไปในเส้นทางและกูยังคงมีใจให้พวกมึงกลับกันไปคิดเพราะชีวิตตอนนี้กูยังคงไปมันไม่มีผมลิขิตกูยังเดินในเส้นทางที่กูมีกูยังทำให้ทุกวันให้มันดีพอ นี่มันคือเส้นทางที่กูนั้นเดินขึ้นไปโชว์พวกมึงไม่จริงกูนั้นไล่กลับไปโฮมกูนั้นเดินทางมาแต่เล็กกันจนโตว่าชีวิตตอนนี้กูยังคงไปกันในโซนที่ไม่จริงกูไม่เคยจะลืมมันกูยังจำได้ทุกวันกูไม่คิดจะลืมมันกูยังไปในทางฝันเพราะชีวิตต้องฝ่าฟันเพราะเรื่องราวในวันนั้นกูยังจำได้ทุกวันโวและชีวิตเป็นของกูกูไม่ให้ใครได้คิดและกูก็ไม่ได้เอาไอ้พวกที่ไม่สนิทผู้คนมากมายหลายความคิดนี่แหละคือความหมายของชีวิตเรื่องที่สำคัญจะไม่ลืมเราต้องซื่อตรงถ้ามีอุปสรรคมาเป็นกำแพงกูก็ต้องสู้ทนความพยายามทำให้กูนั้นไม่มืดมนกูยังมีไฟอยู่ในใจวันที่ฝืนหมด นี่มันคือเส้นทางที่กูนั้นเดินขึ้นไปโชว์พวกมึงไม่จริงกูนั้นไล่กลับไปโฮมกูนั้นเดินทางมาแต่เล็กกันจนโตว่าชีวิตตอนนี้กูยังคงไปกันในโซนวอ